เราก็จะต้องสังเกต อย่างละเอียด หา ชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เรียบง่าย สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จ ได้อย่างเป็นปกติต่อเนื่อง ท่ามกลางวิกฤตที่รุนแรง เพื่อให้ชีวิตเป็นยังอยู่ของเรา สามารถ รับกับ สภาวะของการรุกเข้าหา ธรรมโลภโกรธหลง ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เพื่อไม่ให้ธรรมโลภโกรธหลงรุกเข้ามา ในนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เหมือน ที่เคยผ่านมา ทำให้ ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีกระแสธรรมโลภโกรธหลง ยึดเส้นทางไหลเวียน ในแต่ละชั้น ของ ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในแต่ละชั้น ที่ ธรรมโลภโกรธหลงไหลเวียน ที่ได้จากการรุก เข้ามา ในนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อบันทึกเป็นเวลา ของธรรมโลภโกรธหลง เพื่อ การสร้าง ที่สุด แห่งธรรมของธรรมโลภโกรธหลง เมื่อเราตรวจตรา พบกระแสธรรมโลภโกรธหลง เรารับรู้ ถึงการสร้างการเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ จากกระแสธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด พัฒนาธรรมโลภโกรธหลง ให้เครื่องจักรพลังงานละเอียดนั้น ถูกสร้างขึ้นใหม่ เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด ของธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ การรับรู้ ถึงการสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ จากกระแสธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ไหลเวียนไปตามเส้นทางสายกลางของทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ทำให้วงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครบวงจร ได้โอกาสในการพัฒนาธรรมโลภโกรธหลง ให้เกิดเป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆวิกฤตที่เกิดจากธรรมโลภโกรธหลง หยุดอย่างสมบูรณ์ตลอดทุกอนุเวลา เป็นโอกาส ให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดธาตุทั้งละเอียดและหยาบประกอบกันขึ้นเป็นโครงสร้าง ของ นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเป็นองค์ประกอบ ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต ยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอด เราจึง ไม่กังวลไม่เกรงกลัว อาจหาญร่าเริงในธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิกฤตที่เกิดขึ้น อุปสรรคปัญหาชีวิตนี้ เกิดอยู่ในนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรของเรา ซึ่งเราสามารถที่จะ เปลี่ยนวิกฤตทั้งหมดให้เป็นโอกาส สุขเจริญสำเร็จชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ มาตลอด ทุกอนุเวลา ทำได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา เป็นปกติ การเกรงกลัว การ ไม่รู้ ไม่ปิติไม่เบิกบาน ไม่ตื่นจากการ หลอกลวงของธรรมโลภโกรธหลง เป็นการให้เส้นทางให้ธรรมโลภโกรธหลง ได้ไหลเวียนเข้าไปในชั้นต่างๆของท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ มากขึ้น ธรรมโลภโกรธหลงจะเข้าใกล้แกนกลาง ของเส้นทางสายกลางมากขึ้น ยิ่งทำให้ มีความกลัวกังวลท้อแท้สิ้นหวังมากขึ้น เป็นไปตามการบังคับควบคุม สร้างเลี้ยงรักษาจากกระแสธรรมโลภโกรธหลง ที่ปิดบัง หลอกลวงต้มตุ๋น ว่าธรรมโลภโกรธหลง มีอานุภาพมากกว่า BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกออกแบบโครงสร้าง ให้รุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง อย่างสมบูรณ์ เป็นปกติ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีอานุภาพมากกว่าธรรมโลภโกรธหลง ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมโลภโกรธหลงจึงต้อง หลอกลวงบิดเบือนต้มตุ๋น ให้บางส่วนของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยอมให้ธรรมโลภโกรธหลงไหลเวียนอยู่ในตัว ยอมเป็นทาสให้ธรรมโลภโกรธหลงควบคุม บังคับสั่งการ ยอมเป็นชีวิตที่ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ซึ่งเป็นชีวิตที่ไม่สามารถจะอยู่ในนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ เพราะชีวิตเป็นอย่างอยู่ ไม่ใช่ ชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่เป็น ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ชีวิตที่อาฆาตมาตร้าย เบียดเบียนจองเวรกับตัวเอง กับนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน เป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ ของนิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นชีวิต เป็นอย่างอยู่ที่จะต้องไปอยู่ ในนิพพานของ กิเลสนิพพานของอัพยากตาธรรมานิพพานที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดังนั้นเราจึงต้อง เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดคับแคบตลอดเวลา รับรู้การบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา จากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อชีวิตเป็นอย่างอยู่ รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ไม่อาฆาตมาตร้ายไม่เบียดเบียนจองเวรกับตัวเอง กับนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน เป็นกัลยาณมิตรกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน เป็นปกติของทานศีลสมาธิ ที่ได้ผลรับเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆที่ได้มาจากธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ที่ถูกพัฒนาอย่างสมบูรณ์แล้ว เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมหน่วยใหม่ๆไม่ซ้ำธรรม ได้ธาตุทั้งละเอียดและหยาบ ยึดไว้ด้วยศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไม่ซ้ำธาตุ ชีวิตเป็นยังอยู่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต ตลอด เวลา พึ่งตนเองได้ เป็น ที่พึ่ง เป็นกัลยาณมิตรประคับประคองตัวเองประคับประคองผู้อื่นได้ ประคับประคองซึ่งกันและกัน ตลอดทั้งนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รูปแบบของธรรมโลภโกรธหลง ที่หลอกลวงบิดเบือนต้มตุ๋นปิดบังอำพรางเล่ห์เหลี่ยม เล่นแง่สร้างกฎกติกา สร้างข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไข บังคับข่มขู่ใช้กำลังทำร้าย ทำลายเสียงดังหลอกล่อ ทุกรูปแบบขององค์ประกอบที่ทำโลภโกรธหลง ใช้ทำโลภโกรธหลง ดึงดูดธาตุทั้งละเอียดและหยาบ ประกอบกันขึ้น เพื่อหลอกลวง ไม่ให้ นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ร่วมกันทั้งหมดณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเวลา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดเวลาของธรรมอื่นทั้งหมดที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ตลอดทุกอนุเวลา ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จตลอดเวลา พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้สำเร็จ ในทุกวิกฤตทุกอุปสรรคทุกปัญหาชีวิต ที่รุนแรงอยู่ตลอด รักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษานิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ มีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลายสุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จ เป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป เชิญพวกเราทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ พร้อมเพียงณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรกันต่อจ้ะ